ครับสวัสดีครับ วันนี้มาพบกันอีกเช่นเคยนะครับกับ คุณครูสมชายสุขกลมนะครับศิลปะง่ายๆสไตล์ครูหมู นะครับก็วันนี้ก็จะมีเทคนิคนะครับเกี่ยวกับเรื่องของ สีชอล์กน้ำมันนะครับซึ่งยังไม่หมดนะฮะ ก็จะมีอีกเทคนิคหนึ่งนะครับที่อยากจะให้ เรียนรู้แล้วก็ศึกษาไปด้วยกันก็คือ เทคนิคการปาดสีชอล์กน้ำมันนะครับก็เช่นเดิมครับก็คงใช้สีชอล์กน้ำมันนะครับ เดี๋ยวเราต้องมาทำความเข้าใจกับเรื่องของเทคนิคสีชอล์กน้ำมันนะครับก็คือมันจะ ใช้วิธีการจับนะครับของสีชอล์กน้ำมันเนี่ย ซึ่งจะมีความแตกต่างในการจับสีชอล์กในเทคนิคอื่นๆนะครับอ่าอย่างเช่นนะครับ เรามีสีอยู่แท่งหนึ่งนะครับอ่าวิธีการจับนะครับ ก็คือหนึ่งจับตรงกลางนะครับนี่นะครับ สองนะครับก็คือการจับ ริม นะครับทางด้านซ้ายมือนะครับ และสามก็คือจับทางด้าน ขวามือนะครับนี่คือเทคนิคการปาดสีชอล์กก็คือจะพูดในเรื่องของการ จับสีชอล์กนะครับเพื่อจะทำความเข้าใจในกระบวนการวิธีการทำนะครับ และที่สำคัญก็คือเวลาวางเนี่ย เราจะวางให้ระนาบกับพื้นนะครับเดี๋ยวเราเราลองไปดูนะครับเทคนิคและกระบวนการ ทำนะครับขั้นตอนนะครับว่าวิธีการปาดสีชอล์กเนี่ยปาดอย่างไรถึงจะให้สีเนี่ยเกิดความนุ่มนวลนะครับมีเกิดแสงเงาและก็ระยะของภาพได้ชัดเจนนะครับเดี๋ยวตามกันไปดูขั้นตอนนะครับ
ขั้นตอนแรกนะครับนำสีเหลืองนะครับ วางระนาบกับพื้น วางไว้ บริเวณของตรงกลางกระดาษนะครับ จับสีไปทางด้านริมทางขวามือนะครับ โดยการ ใช้แรงกดและบิดข้อมือให้เป็นลักษณะของวงกลม จะสังเกตได้ว่า สีที่ถูกปาดออกไปนะครับจะมีน้ำหนักเข้มนะครับไปในทิศทางที่มือของเราจับสีเมื่อได้แล้วนะครับจากนั้น จับแท่งสีนะครับให้เป็นลักษณะของแนวตั้งนะครับใช้แรงมือกดลงไปนะครับปาดต่อไปใน ทางขวามือนะครับ แล้วก็ค่อยๆเปลี่ยนทิศทางมาปาดทางด้านซ้ายมือนะครับในแนวระนาบจากนั้นค่อยๆสร้างบรรยากาศนะครับในส่วนของด้านบนนะครับค่อยๆปาดให้เป็นบรรยากาศในส่วนของด้านบนนะครับ เปลี่ยนเป็นสีส้มนะครับคราวนี้เรามาใช้สีส้มอ่อนนะฮะ ใช้วิธีการเช่นเดียวกันนะครับวางสีให้ระนาบกับพื้น ค่อยๆปาดทับสีเหลืองไปนะครับมันก็จะเกิดสีใหม่ขึ้นมา นะครับซึ่งเป็นการผสมสีระหว่างกันนะครับก็จะเป็นการเพิ่ม ค่าของสีนะครับก็จะมีน้ำหนักอ่อน ไปหา แก่นะครับ ทั้งในส่วนด้านบนและส่วนของด้านล่างนะครับค่อยๆทับไปเรื่อยๆเรามาเปลี่ยนเป็นสีส้มกันบ้างนะครับปาดเพื่อสร้างบรรยากาศที่กล่าวไว้ข้างต้นเมื่อกี้นะครับ ต่อขึ้นไปนะครับในส่วนของด้านบนให้เต็มพื้นที่ของกระดาษนะครับ จากนั้นเพิ่มค่าน้ำหนักของสีนะครับก็คือ ให้ใช้สีส้มแดงนะครับหรือสีแสด ปาดทับในส่วนของสีส้ม เหมือนที่บอกนะครับเป็นการเพิ่มค่าน้ำหนักของสี ก็จะได้บรรยากาศของท้องฟ้า ในช่วงของยามเย็นนะครับ อาจจะเพิ่ม สีม่วงเข้าไปอีกชั้นหนึ่งนะครับเพื่อเพิ่มค่าน้ำหนักนะครับจะสังเกตได้ว่าบรรยากาศของท้องฟ้านั้นจะเป็นโทนสีของวรรณะร้อนนะครับ เรามาทำในส่วนด้านล่างกันบ้างนะครับ ก็ให้นำสีน้ำเงินนะครับ มาปาดทับในส่วน ที่เป็นสีเหลืองนะครับทับเข้าไปเลยนะครับ อาจจะปาด ไม่ต้องเต็มพื้นที่ก็ได้ เพราะเราต้องการให้เป็นระยะของภาพนะครับแบ่งเป็นระยะและค่าน้ำหนักนะครับ จะสังเกตได้ได้ว่านะครับ สิ่งที่เราปาดนั้น จะเป็นลักษณะของน้ำนะครับ นะครับปาดสีเหลืองแล้วก็ สีน้ำเงินทับเข้าไปจะสังเกตอีกอย่างหนึ่งว่าสีน้ำเงินเมื่อทับกับสีเหลืองนั้นแล้วครับก็จะได้สีใหม่ขึ้นมาก็คือ สีเขียว โดยการปาดไปปาดมาจนเต็มพื้นที่ด้านล่างนะครับ จะสังเกตได้ว่าจะเห็นเป็นลักษณะของพื้นน้ำอย่างชัดเจนนะครับ ในส่วนนี้นะครับอาจจะสกปรกนิดหน่อยหรือว่ามีเศษสีที่มันติดอยู่นะครับก็ให้นำทิชชู่หรือผ้านะครับ มาเช็ดถูไปถูมานะครับเพื่อรักษาความสะอาดของภาพไปด้วยเมื่อเราได้ในส่วนของท้องฟ้าบรรยากาศยามเย็นแล้วนะครับแล้วก็พื้นน้ำให้เรานำสีส้มนะครับมาปาดทับ ในส่วน ที่เราจะทำให้เป็นเงาสะท้อนนะครับของบรรยากาศท้องฟ้าลงมาสู่ พื้นน้ำนะครับเราก็มาเพิ่มค่าน้ำหนักของสีนะครับ ของเงาสะท้อนนะครับที่เกิดจากท้องฟ้าลงสู่ พื้นผิวน้ำนะครับด้วยสีส้ม เราก็มาเก็บรายละเอียดของบรรยากาศของภาพนะครับเพิ่มเติม ตามความต้องการที่เราอยากจะได้นะครับ คือเราอยากจะได้ในส่วนของบรรยากาศท้องฟ้ายามเย็นนะครับ ตกกระทบลงบนพื้นน้ำนะครับ โดยในส่วนของ วงกลมสีขาวนะครับ ถ้าเรามองแล้วมันก็เปรียบเสมือนกับดวงอาทิตย์นะฮะ เรามาสร้างรายละเอียดของภาพกันนะครับหรือเนื้อหาเพิ่มลงไปนะครับ ให้เราใช้สีดำแล้วกันนะครับมาปาดให้เป็นลักษณะของโขดหิน ซึ่งโขดหินนี้จะอยู่ในระยะใกล้ที่สุดนะครับก็คือในระยะสายตาของเราหรืออาจจะใช้สีน้ำตาลเข้มก็ได้นะครับแล้วแต่ความถนัดหรือความชอบเมื่อได้แล้วเรามาลองทำต้นไม้กันบ้างนะครับก็ยังคงใช้สีดำเช่นเดิมนะครับ คราวนี้การวางสีดำนะครับให้อยู่ในลักษณะของแนวตั้งวางระนาบกับพื้นเหมือนเดิมนะครับ ใช้มือกดและดันสีชอล์กขึ้นไปนะครับ ตามน้ำหนักของมือตวัดช่วงปลายนิดนึงนะครับ ให้มีลักษณะของการเอียงและโค้งเล็กน้อย ให้เป็นลักษณะของ ลำต้นนะครับ แล้วก็ในส่วนที่ต้นที่สอง เราก็ทำลักษณะเช่นเดียวกัน แต่ในการวางองค์ประกอบของภาพนะครับเราอาจจะให้เอียง นะครับและโค้งมากขึ้นก็ค่อยๆดันขึ้นไปนะครับ จากนั้นก็มาทำในส่วนต้นที่สามนะครับทางด้านขวามือ นะครับเราก็ใช้วิธีการเช่นกันนะครับดันสีขึ้นไปนะครับ ตามแรงกดและน้ำหนักของมือจะเห็นได้ว่าลักษณะของ ต้นนะครับจะมีความหนาและยอดก็จะบางลงหรือเล็กลงนะครับเมื่อได้ลำต้นทั้งสามต้นแล้วนะครับ เราก็มาทำในลักษณะส่วนที่เป็นใบมะพร้าวนะครับ อ่าก็ใช้สีดำนะครับปาดให้เป็นลักษณะใบ วางสีให้ระนาบกับพื้นเช่นเดิมนะครับ กดลงไปใช้วิธีการตวัดข้อมือเล็กน้อยนะครับเพราะว่าใบจะมีลักษณะของสั้นนะครับ ไปในทางด้านทิศทางซ้ายมือขวามือนะครับให้เป็นการจัดองค์ประกอบให้เต็มพุ่มของต้นมะพร้าวนะครับ หรือลักษณะของทิศทางเนี่ยเราสามารถเลือกให้จะมีลักษณะ ต้นยาวบ้าง ใบยาวบ้างใบเล็กบ้างใบสั้นบ้างนะครับ ก็อันนี้ใช้ดุลพินิจของ ของเราเองได้เลยนะครับให้เป็นลักษณะของ ใบมะพร้าวนะครับ เรามาทำ ใบในต้นที่สองกันก็ทำลักษณะเช่นเดียวกันนะครับปาดไปในทิศทางด้านซ้าย แล้วก็ด้านขวา อ่าก็ให้ดูตัวอย่างต้นที่หนึ่งเป็นแบบก็ได้ จากนั้นก็มาทำในส่วนต้นที่สาม ลักษณะเช่นเดียวกันนะครับ เราสามารถตกแต่งรายละเอียดได้นะครับของใบมะพร้าวนะครับ อันนี้เราลองนึกจินตนาการภาพต้นมะพร้าวหรือมีแบบมาดูด้วยก็ได้ว่าใบของมะพร้าวเนี่ยจะเป็นลักษณะแบบไหนเมื่อดูภาพแล้วปรากฏว่าภาพนั้นยังไม่ค่อยสมบูรณ์นะครับเราก็มาเพิ่มเติม เนื้อหาหรือเรื่องราวนะครับโดยการ ปาดให้เป็นมีเรือสักลำหนึ่ง อยู่กลางทะเลนะครับหรือแม่น้ำก็แล้วแต่นะครับ แล้วก็เพิ่มคนเข้าไป เหมือนกับว่าเป็นวิถีชีวิตกำลังทำมาหากินหรือการประกอบอาชีพของชาวประมงนะครับก็แล้วแต่การจินตนาการนะครับตรงนี้ก็คือจะทำให้ภาพนั้นมีชีวิตชีวาเพิ่มมากขึ้น เราสามารถเพิ่มเติมเนื้อหาเรื่องราวอีกได้ไหมครับ แน่นอนครับภาพนั้นองค์ประกอบนั้นยังไม่ค่อยสมบูรณ์นักนะครับเราเพิ่มเข้าไปนะครับตามความต้องการ เราจัดองค์ประกอบของภาพนะครับโดยการมองด้วยสายตาเรานี่แหละครับ แล้วก็หาภาพหรือ รูปอะไรก็ได้นะครับที่เรานึกอยากจะใส่ลงไปนะครับเรามาลองสังเกตนะครับบรรยากาศด้านหลังนะครับในระดับของส่วนที่เป็นท้องฟ้าและพื้นน้ำนะครับ เราอาจจะเพิ่มสีม่วงเข้าไปนะครับมาปาด ให้เป็นลักษณะของภูเขาเพิ่มเติม เนื้อหาเข้าไปอีกนิดนึงนะครับเป็นการจัดองค์ประกอบให้สมบูรณ์นะครับ แล้วก็จะได้ภาพทิวทัศน์นะครับเมื่อมองภาพรวมนะจะเป็นภาพทิวทัศน์ แล้วก็เป็นวิถีชีวิตของชาวประมงที่ประกอบอาชีพนะครับ ได้อย่างชัดเจนนะครับนี่ก็เป็นภาพองค์ประกอบ ง่ายๆ นะครับหลักการปาดสีชอล์กน้ำมันนะครับก็จะได้ภาพเป็นตัวอย่างที่เห็นนะครับนี่เป็นแค่แนวตัวอย่างนะครับในการสาธิต นะครับในเรื่องของเทคนิคการปาดสีชอล์กน้ำมันนะครับ ทุกคนก็สามารถที่จะทำได้ฝึกฝนได้นะครับถ้ามีความตั้งอกตั้งใจในส่วนนี้เราก็จะมีภาพตัวอย่างประกอบไปนะครับไม่จำเป็นจะต้องอตามขั้นตอนทั้งหมดนะครับลองอใช้สีอื่นประกอบไปด้วยนะครับตามความคิดและจินตนาของตนเองนะครับ นะครับเราหวังว่าการปาดสีชอล์กน้ำมันนี้นะครับก็คงช่วยให้สนุกสนานในการทำกิจกรรมด้วยกันนะครับลองไปฝึกดูนะครับ
ครับเป็นยังไงบ้างครับอ่าเรามาดูตัวอย่างผลงานนะครับที่ที่ปาดเสร็จแล้วนะครับปาดสีชอล์กเสร็จแล้วนะครับนะครับ นี่ครับ อ่าก็พยายามให้ดูหลายๆภาพนะฮะ นี่นะครับ อ่าเดี๋ยวจะปาดให้เป็นเรื่องราวนะครับ นะครับ เป็นยังไงบ้างครับสวยไหมครับ อ่า ขั้นตอนการฝึกเนี่ยนะครับก็คือน้ำหนักมือที่เราจะลงลงไปนะครับเพื่อให้เกิดความนุ่มนวลนะฮะ อ่านี่ก็ ทางทะเลบ้างนะครับ นะครับ แล้วก็ภาพสุดท้ายเห็นไหมครับการให้สีหรือการจัดองค์ประกอบเนี่ยก็มีส่วนสำคัญนะครับวิธีเนี้ยก็คือส่วนที่สำคัญก็คือการลงน้ำหนักของมือนะครับวิธีการจับไปทางด้านซ้ายหรือด้านขวาหรือว่าตรงกลาง ถ้าดูตามขั้นตอนกระบวนการอ่ะผมก็คงคิดว่าจะไม่ยากสำหรับ ไม่ว่าจะเป็นคุณครูนักเรียนหรือว่าบุคคลทั่วไปที่อยากจะฝึกนะครับเกี่ยวกับเรื่องเทคนิคของสีชอล์กน้ำมันนะครับ ก็คงคิดว่านะครับ เทคนิคการปาดสีชอล์กน้ำมันนี้ก็ เป็นอีกเทคนิคหนึ่งที่น่าสนใจนะครับอยากจะให้ทุกคนได้ทดลองทำนะครับและฝึกบ่อยๆนะครับ แล้วจะมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับกับเทคนิคดีๆของสีชอล์กน้ำมันนะครับศิลปะง่ายๆสไตล์ครูหมูวันนี้ต้องขอลาไปก่อนและขอบคุณมากๆอีกครั้งครับบ๊ายบาย